สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อลุงแม่ป้า อาวอาน้องอีแม่ พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะ มื้อนี้สาวบัวก็มีสาระดีๆ ที่สินำมาฝากมาต้อนพี่น้องอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ อันนี้เป็นแปลงผักโขมที่สาวบัวปลูกเมื่อประมาณวันศุกร์เนาะ วันศุกร์ที่แล้ว ต้นก็กำลังเติบโตเนาะ กำลังเติบโตแล้วก็สวยงามเลยเนาะ เดี๋ยวสาวบัวสิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกแปลงหนึ่งเนาะ นี่เนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงเนาะ ผักโขมแปลงนี้กับผักโขมแปลงนั้นคือปลูกมื้อเดียวกันพี่น้องเนาะ แปลงนี้กับแปลงนั้นคือปลูกมื้อเดียวกัน ดินสูตรเดียวกัน ทุกอย่างอันเดียวกันเบิดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแตกต่างกันอยู่ที่โครงสร้างเนาะ เดี๋ยวสาวบัวสิอธิบายให้เข้าใจชัดๆ เนาะ เพราะว่าหลายคนเคยตั้งคำถามมาเนาะ พี่น้องแฟนคลับ FC สาวลาวบ่าวแถงนี่แหละเนาะ เพิ่นเคยตั้งคำถามมาว่า การปลูกพืชผักนี่มีข้อจำกัดแบบใดแน่ หรือว่าการปลูกพืชผักแบบในโรงเรือน หรือว่าอยู่กลางแจ้งเนาะ มันมีความแตกต่างกันแบบใดเนาะ มื้อนี้กะสาวบัวสิถือโอกาสนี้มาอธิบายแล้วก็มาเล่าเรื่องราวสู่พี่สู่น้องฟังเนาะ เดี๋ยวสาวบัวสิอธิบายให้ฟังโต๊ะแรกก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะไม้เนาะ โต๊ะไม้ที่เฮาสั่งเขามาอีกทีหนึ่งเนาะ ซึ่งโครงสร้างก็คือออกแบบสวยงามเลยพี่น้องเนาะ แต่กะทางเทิงหลังคานี่ก็คือเป็นมุ้งลวดพี่น้องเนาะ เป็นมุ้งลวด ซึ่งบ่สามารถที่สิกันฝนได้เนาะ อันนี้คือเป็นโครงสร้างของตัวนี้เนาะ ส่วนโครงสร้างของโต๊ะนี้เนาะ ก็คือมุงด้วยหลังคาพลาสติกเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งก็คือสามารถกันฝนได้ในระดับหนึ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ แล้วก็สาวบัวก็สิมาอธิบายเนาะว่า เป็นหยังจั่งมีความแตกต่างกันระหว่างสองโต๊ะนี้เนาะ อันนี้สำหรับโต๊ะนี้เนาะ สาเหตุที่เฮ็ดให้พืชผักของเฮามันเจริญเติบโตบ่ทันโต๊ะนั้นเนาะ เพราะว่าโต๊ะนี้เวลาฝนตกพี่น้อง เวลาฝนตกนี่ก็คือ ฝนนี่ก็คือสิโดนแบบ 100% เลยเนาะ นี่ อันนี้คือโดนแบบ 100% เลย ซึ่งมันส่งผลกระทบกับปุ๋ยของเฮาที่อยู่ในดินนี่เนาะ เวลาฝนตกลงมาเนาะ น้ำฝนนี่แหละพี่น้องเนาะ มันก็คือสิมาชะล้างปุ๋ยอยู่ในดินของเฮานี่ออกไปเนาะ มันก็สิค่อยไหลออกไปเรื่อยๆ เนาะ คือน้ำปุ๋ยของเฮานั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิค่อยละลายละลายไปกับน้ำที่มาจากน้ำฝนเนาะ อันนี้คือเป็นช่วงหน้าฝนเนาะ ซึ่งมีผลกระทบแน่นอนสำหรับช่วงหน้าฝนเนาะ นี่แหละก็เลยเป็นสาเหตุให้ผักของเฮามันบ่ใหญ่เนาะ เพราะว่าในนี้คือปุ๋ยบ่เพียงพอเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าปุ๋ยถูกชะล้างไปเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยส่งผลให้ผักของเฮาเจริญเติบโตได้ช้าเนาะ หรือบางทีก็อาจสิบ่ใหญ่เลยเนาะ อันนี้คือข้อเสียของการปลูกพืชผักอยู่กลางแจ้งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นโต๊ะแรกเนาะ เดี๋ยวสาวบัวสิมาอธิบายให้ฟังโต๊ะที่สองเนาะ นี่ ส่วนโตนี้เนาะพี่น้องเนาะก็คือชัดเจนอยู่แล้วเนาะว่าเป็นหยังโตนี้คืองามก็คืออย่างที่สาวบัวเว้าเนาะเวลาฝนตกพี่น้อง เวลาฝนตกมาก็คือโตนี้คือบ่ได้รับผลกระทบหยังทั้งนั้นเนาะอาจสิมีโดนแบบว่าลมพัดลมหยังละอองฝอยอาจสิเข้ามาบ้างเล็กน้อยเนาะแต่ว่าก็คือบ่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงเนาะก็คือเว้าง่ายๆ ปุ๋ยหรือว่าธาตุอาหารต่างๆ ที่อยู่ในแปลงนี้เนาะคือยังอยู่ครบถ้วนต่อให้มื้อหนึ่งฝนตกเป็น10รอบเนาะแต่ว่าแปลงนี้ก็คือยังคงที่ยังคืออยู่เหมือนเดิมเนาะพวกปุ๋ยพวกหยังต่างๆ ก็คือยังอยู่ครบถ้วนเนาะเพราะว่าบ่ได้โดนน้ำฝนชะล้างออกไปเหมือนคือจังโตะนั่นเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละที่หลายๆ คนเคยสงสัยว่า ปลูกผักกลางแจ้งกับปลูกผัก อยู่ในโรงเรือน มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันแบบใดเนาะ ถ้าปลูกอยู่ในโรงเรือนนี่คือจั่งใดก็ได้เปรียบพี่น้อง เพราะว่าช่วงหน้าฝนเนาะ วันดีคืนดีตกเบิดมื้อเบิดคืนก็มีพี่น้องเนาะถ้าสมมติแม่นว่า เตรียมแปลงเพื่อที่สิปลูกผักเนาะก็คือก่อนที่เฮาสิปลูกหลังจากที่เฮาตัด ของเดิมออกไปแล้วเนาะเฮาก็คือต้องมาตากแปลงให้แห้งซะก่อนเพื่อฆ่าเชื้อในดินต่างๆนานาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าสมมติว่าบังเอิญ เฮามีเวลาอยู่5มื้อ แต่ว่าในช่วงเวลา5มื้อ ฝนตกทุกมื้อเลย อันนั้นคือเฮาเสียเวลาไปเลยเต็มๆเลย5มื้อเนาะสำหรับแปลงที่บ่มีโครงหลังคาเนาะแต่ว่าถ้าแปลงที่มีโครงหลังคาพี่น้องต่อให้ฝนตกมื้อหนึ่ง10รอบ เฮาก็บ่มีผลกระทบใดๆทั้งนั้นเนาะเฮาก็สามารถเตรียมแปลงขึ้นแปลงปลูกผักไปได้ตามปกติเนาะอันนี้คือข้อดีข้อเสียแตกต่างกันแบบนี้เนาะแล้วก็สาวบัวเชื่อว่าคลิปนี้เนาะสิเฮ็ดให้พี่น้องหลายๆ คนที่กำลังลังเลเนาะว่า สิปลูกผักแบบใดหรือว่าสิวางโครงสร้างแบบใดเนาะสำหรับหลายๆ คนที่กำลัง มองหาอยู่ว่า สิวางแผนแบบใดเนาะสาวบัวคิดว่าคลิปนี้อาจสิเป็นคำตอบให้พี่น้องหลายๆ คนเนาะว่าสิปลูกพืชผักแบบใดเนาะก็จังสิเหมาะกับสภาพอากาศ ของบ้านเมืองเฮาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนี่คือฝนก็ ตกบ่อยๆ หรือว่าตกหนักอาจสิแบบตกทุกมื้อก็มีเนาะบ่มีหยังแน่นอนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วการปลูกพืชผักที่ดีที่สุดก็คือควรที่สิมีโครงสร้างเนาะอาจสิดีที่สุดอาจสิเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับชาวเกษตรกรเฮาเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้พี่น้องเนาะสาวบัวก็สิขอ จบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าจังมาพบมาพ้อกันใหม่จังใดคันถูกใจคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามเนาะหรือว่าผู้ใดอยากให้สาวบัวเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอีหยังเนาะในเรื่องของการเกษตรเนาะก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเนาะเดี๋ยวสาวบัวสิพยายาม เฮ็ดคลิปออกมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมเรื่อยๆเนาะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามสนับสนุนเป็นกำลังใจให้สาวบัวตลอดมาเนาะขอบคุณเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่นำเด้อพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปกับแปลงผักโขมเนาะพี่น้องเนาะ